สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ครับ มาชมกันต่อครับ จะได้เวลาออกตัวแล้ว คันนั้นก่อนเลยครับ โอ้ คันนั้นอัดเต็ม อัดเต็มเหนียวอะ เอา ทำจริงหรือทำเล่น แหม ไม่เต็มเลย เหยียบเอาเลย 47 หมดอ้อยก่อนครับ ไม่เต็มเลย ได้อยู่มั้ง 7 ตัน ดูควัน อะไรก็เป็นทายาทด้วย เนี่ย หมดอ้อยก่อน น่าจะเหลือสัก 5 คีบหรือ 6 คีบเต็มอยู่ ติดตามคีบไว้แต่มู ไปขโมยใครก็ได้สัก 5 คีบมาเต็มเลยนี่ โอ้ ตั้งเจ็ดแปดคันนะ คันละคีบ คันละคีบเต็มเลย นี่ครับ เดี๋ยวมาดูคันเด็กๆ บ้างฮะ ตัวเล็กสเปคแรงสามคันครับผม จะได้ออกคลิปของช่างต้นเป็นคลิปแรกฮะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ออกคลิปช่องไหนไม่รู้แล้ว บ้างก็ไม่รู้ครับ คันนี้เป็น RT เอ้ย ZT 155 โอ้โห ดูคันกลางกระโดดมาเลย นี่ครับ อีแต๋นซิ่งวิ่งทำเงินของแท้ครับ ไม่ต้องหรูหราแต่หาเงินได้ครับ ก็เสื้อสีส้มนี่เป็นหมูน้อยมันทุกเม็ดเนี่ย ฝากติดตามด้วยครับ เฟซบุ๊กหมูน้อยมันทุกเม็ดครับผม เอ้า คันหน้าเป็นไร โอ้ คันหลังจะแซงเลย คันหน้าไม่มาสักที เอ้า หาเรื่อง หาเรื่องแล้วคันหลัง ถอยก่อน ถอยก่อน งานเข้า งานเข้าแล้ว ซูเปอร์สโลว์ 11 ครับ อ๋อ คันเขียวนี่ติดเครื่องแล้ว คันเขียวนี่พิเศษหน่อยครับ มีสโลว์ด้วยนะ นอกจากเกียร์สองลูกแล้วมีโลว์ด้วย อ้าว เสี่ยเจิดไปเล่นอะไร ดึงคันเร่งเขาเล่นแหละ อ๋อ ได้แล้ว เหลืออีกสองคันครับ ข้างหลัง ยังมาไม่ถึง เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันครับ นี่ <laughs> ถอยครับ งาน ไม่เป็นไรครับ มีรถคีบดันอยู่ ปึ๊บ ปึ้ง สบาย สบาย ก็เดี๋ยวคืนนี้ก็ไปโรงงานทั้งเก้าคันนั่นแหละ พร้อมกันเลย โอ้โห จอดแถวแถวต่อกันต่อกันเหมือนอยู่โรงงานเลยฮะ เอา เดี๋ยวคันนี้หน่อยครับ เดี๋ยวช่วยดันหน่อยครับ รถคีบ อันอีกนิดนึง ใครอยากเห็นสุดหล่อมั่ง ใครอยากเห็นสุดหล่อมั่ง ดูแต่เคราครับ นี่แหละเสี่ยเจิดตัวจริงครับผม ดูเครา ดูเป็นเอกลักษณ์เขาอะ FC อยากเห็นเสี่ยเจิด
แล้วเคยรถนี่นะ
ใช่แล้ว ไอ้คันที่ไม่เต็มน่ะ นั่นแหละ คันนั้นเลย ก็เดี๋ยวจะออกไปแล้วครับ ก็คลิปนี้เราประมาณนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมันก็นานพอสมควรแล้ว เดี๋ยวเราจะถ่ายกันต่ออีกคลิปหนึ่งฮะ ก็อีกหลายๆ คลิปอยู่ ก็ฝาก FC กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ช่างต้นด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ออกไปคันหนึ่งแล้วนะ 8 คัน ทีมงานมีเก้าคันครับผม อ๋อ โอเคครับ